เรื่องเล่าเรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง พ่อกับลูกสนั่นลั่นบ้าน สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเสือนะครับ ผมเป็นตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายจากทางการนั้น ได้สั่งให้ชุดของพวกผมมาดูแลความเรียบร้อยตามเขตชายแดน ซึ่งได้มีข่าวรายงานมาว่า ได้มีการแอบลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่ากัน ชุดของพวกผมก็เลยต้องออกไปทำงานกลางป่า ซึ่งเวลาที่จะเข้าป่าลึกนั้น มันไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่าจะต้องเดินเข้าไปในป่าหลายวัน กว่าจะทดสอบจนเสร็จแล้ว มันก็เป็นเวลาสามวันแล้วครับ ที่ชุดของพวกผมกำลังเดินสำรวจป่า แต่แล้วชุดของพวกผมก็ได้เจอกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งอยู่ตรงหน้า เมื่อชุดของพวกผมเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่ามีชาวบ้านหลายคนกำลังหาของป่ากันอยู่ และที่ผมเห็นด้วยสายตาของตัวเอง มันมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ชุดพวกผมก็เลยเข้าไปแสดงตัว เพื่อที่จะจับกุมพวกคนเหล่านั้น ทันทีที่ชาวบ้านเหล่านั้น เห็นพวกผมก็ทำการวิ่งหนีกันจนไม่เป็นท่า บางคนก็จับได้บ้าง บางคนก็วิ่งหนีทัน แล้วก็เข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทางเราเองไม่สามารถจะตามไปจับได้อีกแล้ว และผมเองก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ ด้วยความที่เธอร้องไห้ ผมก็เลยเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ไม่ต้องกลัวลุงหรอกนะหนู ใจเย็นๆนะ หนูมากับพ่อกับแม่ของหนูใช่ไหม ทำไมพ่อกับแม่ ถึงได้พาหนูเข้ามาอยู่ในป่าลึกๆแบบนี้ได้ล่ะฮะ งานดีๆก็มีถมเถไม่ทำกันไป ผู้หญิงสาวคนนั้นก็เลยหันมาตอบผมด้วยท่าทีที่กล้าๆกลัวๆ เปล่าหรอกค่ะลุง พ่อแม่ของหนูอะเสียไปตั้งแต่หนูยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ และคนที่พาหนูมา เขาจะให้หนูไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ โดยที่หนูก็ไม่รู้ว่าจะให้หนูไปทำอะไรนะคะ หนูเองก็ไม่อยากมาแล้วค่ะ แต่หนูโดนพวกเขาบอกว่าถ้าหนูไม่ยอมมากับพวกเขา หนูจะต้องโดน เอิ่ม ผมก็เลยรีบตอบไปว่า พอพอแล้วหนู ลุงพอจะเดาได้แล้วล่ะ ว่าพวกนั้นมันจะทำอะไรกับหนู เอาอย่างนี้นะ หนูไม่มีญาติใช่ไหมในหมู่บ้านเนี้ย ถ้ามีอ่ะลุงจะได้พาไปส่งให้ เพราะดูๆแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจเข้ามาที่นี่น่ะ ผู้หญิงคนนั้นจึงบอกว่า หนูไม่มีญาติหรอกค่ะลุง ตั้งแต่หนูเกิดมา หนูก็โดนพามาทำงานที่นี่เลยค่ะ คนพวกนั้นน่ะให้หนูเอาของอะไรบางอย่างไปส่งให้อีกคนหนึ่งก็ไม่รู้ค่ะ ซึ่งเงินที่หนูได้รับบางครั้งยังแทบจะซื้อข้าวไม่ได้เลยค่ะลุง หนูก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตของหนูจะเป็นอย่างไรนะคะ หนูไม่มีใครเลยค่ะ เมื่อผู้หญิงสาวคนนี้พูดมาแบบนั้น มันทำให้ผมอดสงสารเธอไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจบอกไปว่า งั้นเอาอย่างนี้นะหนู หนูมีชื่อว่าอะไรล่ะ ส่วนลุงน่ะมีชื่อว่าเสือนะ ลุงทำงานเป็นตำรวจน่ะ ผู้หญิงสาวคนนั้นก็เลยตอบว่า หนูมีชื่อว่าสายฝนนะคะลุง ลุงเสือเป็นตำรวจเหรอคะ แล้วลุงเสือจะจับหนูไปใช่หรือเปล่าคะเนี่ย ผมก็เลยยิ้มอ่อนๆ เพื่อที่จะให้สายฝนรู้สึกไม่อึดอัดใจ ตอนที่เธอคุยกับผมนะครับ แล้วผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็บอกว่า ลุงไม่จับสายฝนอยู่แล้วล่ะ สายฝนไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ งั้นเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวสายฝนมากับลุงนะ เดี๋ยวลุงจะเลี้ยงดูสายฝนเอง ที่ลุงดูๆแล้ว สายฝนน่าจะเป็นคนดีอยู่นะ เมื่อสายฝนได้ยินเช่นนั้นก็บอกว่า แน่นอนค่ะ ลุงเสือ หนูเป็นคนดี แล้วลุงจะไม่หลอกหนูใช่ไหมคะ ผมก็เลยตอบไปว่า ไม่หลอกแน่นอนจ้ะสายฝน ลุงขอสัญญานะว่าจะดูแลสายฝนเอง และลุงเองก็ทนเห็นสายฝนอยู่คนเดียวในที่แบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ แล้วสายฝนก็ดีใจมากๆที่ผมสัญญาว่าจะดูแลเธอ ผมก็เลยเดินไปบอก พวกเพื่อนที่มาทำงานกับผมว่า ผมจะดูแลสายฝนเอง ทุกๆคนก็เลยไม่ได้ว่าอะไร แถมยังช่วยเอาเงินมาให้อีกด้วย ผมก็เลยพาสายฝนมาอยู่ที่บ้านพัก แล้วก็ทำการพาสายฝนไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ แล้วก็เปลี่ยนการแต่งตัวให้เธอดูดีขึ้น จนเวลาผ่านไปเป็นปีๆ สายฝนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เปลี่ยนจากสาวน้อยมอมแมม กลายเป็นหญิงสาวที่สวยมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์มาก และหลังจากนั้นมา ผมก็ได้ส่งสายฝนไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนต่างๆ สายฝนก็เลยขอเรียกผมว่าพ่อเสือ ผมก็ให้เธอเรียกนะครับ เพราะผมฟังดูแล้วมันก็อบอุ่นดี และพอเย็นวันนี้หลังจากที่ผมเลิกงานกลับมาที่บ้าน สายฝนก็เดินมาหาผมและบอกว่า เป็นยังไงบ้างคะพ่อเสือ ทำงานมาเหนื่อยไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาน้ำเย็นๆให้กินนะคะ ผมก็เลยตอบไปว่า ขอบใจมากๆกันนะสายฝน แต่พ่อไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอก ว่าแต่วันเนี้ยทำการบ้านเสร็จหรือยังล่ะฮะ สายฝนก็เลยบอกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อ หนูกลับมาถึงบ้าน หนูก็ทำการบ้านเสร็จแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เย็นเนี้ยพ่ออยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมล่ะคะ เดี๋ยวหนูจะได้ทำให้พ่อกินเองค่ะ ผมก็เลยตอบไปว่า อ๋อ ไม่หรอกสายฝน เดี๋ยวเย็นนี้นะพ่อจะพาสายฝนเข้าไปหาอะไรกินแถวแถวตัวเมืองซะหน่อยน่ะ สายฝนอยากไปไหมล่ะ สายฝนทำท่าทางตื่นเต้นดีใจและบอกว่า จริงเหรอคะพ่อ พ่อเสือ หนูตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ หนูอยากจะไปมานานแล้ว แต่หนูเห็นว่าพ่อเสือไม่ค่อยจะว่างเลย ก็เลยไม่กล้าจะรบกวนพ่อเสือนะคะ ผมจึงยิ้มอ่อนๆและบอกว่า แต่วันนี้พ่อพร้อมแล้วนะ งั้นสายฝนก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆเลยนะ เย็นนี้เราจะออกไปกินอาหารข้างนอกบ้านกัน สายฝนก็เลยรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าในทันที หลังจากนั้น ผมกับสายฝนก็เดินทางไปที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง แถวแถวตัวเมือง ในขณะที่ผมกับสายฝนกำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่นั้น ผมก็ได้สังเกตว่ามีหนุ่มๆที่นั่งโต๊ะข้างๆ พยายามมองสายฝนอยู่ และดูเหมือนว่าจะสนใจสายฝนไม่น้อยเลย ผมจึงเอ่ยปากแซวสายฝนไปว่า สายฝนนี่ยิ่งนับวันยิ่งสวยใหญ่เลยนะ ไม่เหมือนตอนที่มาอยู่กับพ่อใหม่ๆเลย อย่างกับคนละคนเลย ดูสิหนุ่มๆแอบมองสายฝนกันอยู่น่ะ เห็นไหม สายฝนก็เลยบอกว่า ก็ช่างหนุ่มๆเขาไปสิคะพ่อเสือ หนูขออยู่กับพ่อเสือแบบเนี้ย ไปจนชีวิตของหนูจะหาไม่ ดีกว่าค่ะพ่อ เพราะพ่อเสือเป็นผู้มีพระคุณกับหนูมากๆ ถ้าไม่มีพ่อเสือมาช่วยหนูในวันนั้น หนูก็ไม่รู้ว่าทุกวันเนี้ย หนูจะเป็นยังไงนะคะ ผมก็เลยตอบไปว่า โอ้โห สายฝน ไปเรียนคำพูดหวานๆ แบบเนี้ยมาจากไหนกันเนี่ย พูดซะพ่อแทบจะลอยเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่า สายฝนก็เลยตอบมาว่า ถ้าพ่อเสือจะลอย หนูนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นคนจับพ่อเสือเอาไว้ ไม่ให้ลอยไปไหนเลย เพราะหนูรักพ่อเสือมากๆกันนะคะ เมื่อสายฝนพูดมาแบบนี้ มันก็เลยทำให้ผมนั่งนิ่งๆ อึ้งไปเหมือนกัน โดยที่ใจของผมนี่มันก็รู้สึกแปลกๆ หวั่นไหวยังไงชอบกลอยู่ แต่ผมก็ทำเหมือนว่าไม่ได้มีอะไร แล้วผมก็นั่งกินหมูย่างกันต่อ เมื่อผมกับสายฝนกินหมูกระทะกันเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้าน พ่อเสือก็ได้ถามหนูมาอีกว่า นี่สายฝน พรุ่งนี้อยากจะไปกินอะไรอีกไหม เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินต่อ หนูก็เลยตอบไปว่า แล้วแต่พ่อเสือเลยค่ะ หนูยังไงก็ได้อยู่แล้ว ว่าแต่พ่อเสือก็อยู่คนเดียวมานานแล้ว ทำไมพ่อเสือถึงยังไม่คิดที่จะมีเมียล่ะคะ หรือว่าพ่อเสือแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าคะ แต่ไม่กล้าบอกไปน่ะ แล้วพ่อเสือก็ก้มหน้าก้มตาไม่ตอบคำถามจากหนูเลยค่ะ แล้วพ่อเสือก็บอกว่า อืม มันดึกมากแล้วนะ งั้นเราก็แยกย้ายกันเข้านอนดีกว่านะ แล้วพ่อเสือก็รีบเดินไปอย่างไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา ทันใดนั้นเอง พ่อเสือก็เดินมาชนหนูอย่างจัง หนูก็เลยเซ แล้วทำท่าจะล้ม แต่พ่อเสือก็ได้เข้ามาประคองตัวของหนูเอาไว้ทัน ในตอนนั้นเอง พ่อเสือได้จ้องตาหนูอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ดูเหมือนว่าพ่อเสือจะตกอยู่ในภวังค์ แต่ก็เรียกสติให้กลับคืนมาได้ อุ๊ย ขอโทษนะสายฝน เอิม พอดีว่าพ่อรีบเดินไปหน่อยน่ะ ปะ เราไปนอนกันเถอะ หนูจึงบอกไปว่า หนูรู้นะคะว่าพ่อเสือคิดยังไงกับหนู หนูรู้มาโดยตลอดแล้วค่ะ แต่ถ้าจะพูดกันเรื่องจริงๆแล้ว หนูกับพ่อเสือไม่ได้เป็นอะไรกันโดยตรงอยู่แล้วนี่คะ และถ้าสิ่งนั้นมันเป็นความต้องการของพ่อเสือ หนูก็พร้อมที่จะยินดีจะทำให้พ่อเสือมีความสุขที่สุดนะคะ เพราะหนูคิดว่าในชีวิตนี้ หนูจะขออยู่กับพ่อเสือคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะแบบไหนก็ตามนะคะ เท่านั้นแหละค่ะ พ่อเสือก็เดินเข้ามา แล้วก็จู่โจมหนูอย่างไม่คิด จนหนูนั้นก็ต้องอ่อนระทวยตามพ่อเสือลงไป แล้วพ่อเสือก็จับหนูไปตรงหน้าทีวี หลังจากนั้นพ่อเสือค่อยๆทำให้หนู จนหนูก็มีอาการที่เพลิดเพลินเอามากๆ หลังจากนั้นพ่อเสือก็กระหน่ำหนูไม่ยั้งเลยค่ะ จนหนูต้องเปล่งออกมาจนสนั่นบ้าน แล้วหลังจากนั้นหนูก็ได้เปลี่ยนจากลูกบุญธรรมของพ่อเสือกลายมาเป็นเมียสาวของพ่อเสือ ท่ามกลางผู้คนที่อาจจะมองเข้ามา ไม่ดีบ้าง ดีบ้าง หนูกับพ่อเสือก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ เพราะว่าหนูขอเพียงแค่ว่า หนูกับพ่อเสือเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็เพียงพอแล้ว และหลังจากนั้นมาหนูกับพ่อเสือก็ได้มีทายาทด้วยกัน เราทั้งสามคนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขที่สุดเลย